สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยนะครับซึ่งเขียนโดยคุณเปลวสีเงินคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับเป็นไทยโพสต์ฉบับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิด วันนี้ให้ชื่อว่า ให้ชื่อเหมือนกับเป็นการตั้งคำถามนะครับว่า รัฐบาลนี้เนี่ยอยู่อีกกี่วัน เราตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เริ่มต้น คุณเปลวบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมเนี่ยเป็นคนนอกวงแขนของรัฐบาลเขานะครับ ฉะนั้นอะไรที่เรียกการเมือง ว่าวงในเนี่ยอย่ามาถามผม อย่า แต่ถ้าเกิดวงนอกว่าด้วยการนินทาชาวบ้านแล้วก็มาเลยครับตั้งวงเมาส์กันไปเลยสามวันเจ็ดวันสบายเลยนะครับ คืออย่างนี้มันมีคนมาถามว่ารัฐบาลนายกแพทองธารเนี่ยจะอยู่ไปอีกนานไหม เออถามนี่ง่ายนะแต่ว่าไอ้คำตอบนี่มันยากนะ ก็ถ้าตอบตรงๆเนี่ยก็ตามเทอมนั่นแหละครับถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ว่าดูทรงแล้วเนี่ยมันยากครับที่จะลากยาวไปจนครบเทอมนะครับนายกอุ๊งอิ๊งเพื่อไทยต้นทุนทรัพย์มีเยอะก็จริง แต่ว่าต้นทุนศรัทธาทางเชื่อถือในตัวนายกรัฐมนตรี แล้วก็ในรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยมันมีน้อยถึงขั้นแทบจะไม่มีเลยนะครับ บางคนอาจจะแย้งว่ารัฐบาลนี้เนี่ยมีตั้งสามร้อยกว่าเสียงนะครับแข็งโดยิ่งกว่าตัวอับเฉาถ่วงสำเภาแถมทักษิณเป็นไม้เสียบผีอยู่ทั้งแท่งเนี่ยแล้วจะล้มได้ยังไงครับ อาจจะเถียงกันอย่างนี้ ทำไมจะล้มไม่ได้ล่ะครับก็ในเมื่อปฐพีไทยเนี่ยนาทีนี้ใครหน้าไหนที่จะใหญ่กว่าทักษิณอีก ผมก็ไม่เถียงนะครับ แต่บังเอิญบังเอิญผมเนี่ยเป็นคนช่างสังเกต ก็เลยพอที่จะจับความสั่นไหวได้ว่าปัจจุบันเนี่ยคนตาบอดแต่ยุครัฐบาลทักษิณรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ด้วยปาฏิหาริย์แห่งการปลุกสังคมตื่นธรรมในยุคพลเอกประยุทธ์ทำให้คนตาบอดเนี่ยกลับเป็นคนตาสว่างกันมากต่อมาก แต่ทักษิณในสภาพคนหนีคุกไปสิบเจ็ดปี เมื่อสิ้นทางไปก็สมสารกลับมารับสารภาพว่าคอร์รัปชันโกงบ้านกินเมือง ทำจริงครับศาลตัดสินจำคุกแปดปีแต่น่าสมเพช ในขณะที่ชาวบ้านจากตาบอดกลับเป็นตาสว่าง แต่ทักษิณเนี่ยคนตะปบชาวบ้านกินกลับมืดบอดทั้งตาทั้งใจหนักกว่าเดิมครับ ยอมรับโทษคุกแต่ไม่ยอมรับการถูกจองจำในคุก ทูลเกล้าถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษ ก็ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษให้จากแปดปีเหลือโทษจำคุกหนึ่งปี แทนที่จะสำนึกในพระมหากรุณาและยอมรับโทษหนึ่งปี แต่เมื่อพรรคเพื่อไทยของตัวเองได้กุมอำนาจรัฐในฐานะรัฐบาลก็แสดงอำนาจเหนือระบบรัฐคนระบบรัฐก็ยอมสยบต่อโจรปล้นเมือง ชาวบ้านเนี่ยไม่มีอำนาจหรอกครับได้แต่อัดอั้นตันใจทำได้แค่แดกดันอวยยศนักโทษทักษิณให้เป็นนักโทษเทวดา โทษหนึ่งปีแต่แค่นาทีเดียวทักษิณก็ไม่ต้องรับโทษในคุก แถมเมื่อพ้นโทษที่ไม่เคยติดคุกจริงสักครั้งเดียวเนี่ย ทักษิณเที่ยวโพธนาไปทั่วเลยนะครับบอกว่าถูกยัดข้อหาบ้างจนต้องติดคุกบ้างอะไรบ้าง ทั้งๆที่ในฎีกายื่นขอรับพระราชทานอภัยโทษเนี่ยตัวเองเขียนระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับว่า ด้วยความเคารพในกระบวนการยุติธรรม ยอมรับผิดในการกระทำมีความสำนึกในความผิด ทักษิณเขียนอย่างนี้แหละครับ เขียนเอาไว้อย่างนี้จริงๆแต่พอได้รับไออุ่นงูเห่าก็ฉกกัดทันทีเหมือนกันบอกว่าผมถูกยัดข้อหา ทักษิณเนี่ยต้องสมนาคุณสมศักดิ์เทพสุทินให้หนักแล้วก็ให้มากเข้าไว้นะครับเพราะว่าการติดคุกโดยไม่ต้องติดจริงเนี่ยพูดทางกตัญญูรู้คุณ เท่ากับทักษิณเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณรัฐมนตรีสมศักดิ์เขารู้ไหมครับ ถ้าเกิดนายสมศักดิ์สมัยเป็นรัฐมนตรียุติธรรมไม่ออกกฎกระทรวงว่าด้วยการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำเอาไว้เมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับนำร่องกรมราชทัณฑ์ได้ออกระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขังพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ยากครับยากยากจริงๆยาก ที่จะได้ไปนอนโรยัลสวีทชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ นอนจนเลยกำหนดตามระเบียบด้วยซ้ำไปโดยที่ไม่ต้องติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว ในข้อครหาสังคมที่ว่าศาลจำคุกแต่ราชทัณฑ์ปล่อย ถ้าเกิดไล่เบี้ยกันตามตะเข็บอำนาจแล้วเนี่ยนะครับ รัฐมนตรียุติธรรมคนปัจจุบัน อย่างพันตำรวจเอกทวีสอดส่องจะว่าไปแล้ว ท่านก็ตกที่นั่งแพะรับบาปชนิดที่เถียงไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับน่าเห็นใจครับน่าเห็นใจ เหมือนกับนักโทษแหกคุกนี่แหละครับมันแหกปุ๊บปั๊บเนี่ยมันทำไม่ได้หรอก มันจะต้องมีการวางแผนวางทางหนีทีไล่ล่วงหน้ากันเป็นเดือนเป็นปีเลยนะครับกรณีของนักโทษเทวดานี่ก็เหมือนกัน เพราะว่าเทพอุ้มสมออกกฎกระทรวงเป็นศาลตั้งต้นนำร่องเอาไว้ ระเบียบราชทัณฑ์จึงออกเน้นบางประเด็นให้ตรงเป้ายิ่งขึ้นล้อไปกับกฎกระทรวงที่ออกเอาไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว ลงล็อกพอดีตอนที่พันตำรวจเอกทวีเนี่ยเป็นรัฐมนตรียุติธรรม เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรมากหรอกครับเจ้าหน้าที่ชั้นปฏิบัติการไหลไปตามกฎระเบียบที่สำเร็จรูปรอท่าอยู่แล้วเนี่ยทุกอย่างก็ลงตัวเหมือนกับผีจับยัดนั่นแหละครับ เรื่องนี้ถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องของนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรเอาไว้พิจารณาวินิจฉัยแล้วก็ รัฐมนตรีทวีหนักหน้าในฐานะคนนั่งหน้าเสือขณะเกิดเหตุแต่รัฐมนตรีที่จะหนักทั้งหน้าและก็หนักทั้งใจตอนถูกไล่เลียงในชั้นไต่สวนน่าจะมีอดีตรัฐมนตรียุติธรรมสักคนหนึ่ง เอาละครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม คดีที่นายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยโดยอ้างว่าทักษิณกับพรรคเพื่อไทยร่วมกันทำการเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพ เพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในประเด็นต่างๆหกประเด็น ลองทวนกันอีกทีกันแล้วกันนะครับว่าหกประเด็นที่ว่านี้มีอะไรบ้าง หนึ่งคือทักษิณสั่งการให้รัฐบาลผ่านทางกระทรวงยุติธรรม กรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจให้เอื้อประโยชน์แก่ตัวของทักษิณเอง ให้พักอยู่ห้องพักชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจในระหว่างรับโทษจำคุกเพื่อให้ ไม่ต้องรับโทษในเรือนจำทั้งที่ไม่พบว่ามีอาการป่วยวิกฤต ข้อสองเนี่ยนะครับทักษิณสั่งการให้รัฐบาลเอื้อประโยชน์กับ นายกรัฐมนตรีฮุนเซนกัมพูชา ให้มีการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเพื่อแบ่งผลประโยชน์ก๊าซธรรมชาติและก็ทรัพยากรใต้ทะเลในเขตอธิปไตยทางทะเลของประเทศไทยให้กับประเทศกัมพูชา ข้อสามครับทักษิณสั่งการให้พรรคเพื่อไทยร่วมมือกับพรรคประชาชนแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยพรรคประชาชนก่อตั้งมาจากกลุ่มการเมืองพรรคก้าวไกลเดิมที่ต้องคำวินิจฉัยศาล ว่ามีพฤติการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้อที่สี่ครับทักษิณเนี่ยสั่งการแทนพรรคเพื่อไทยเจรจากับแกนนำพรรคการเมืองอื่นๆที่ร่วมรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสิน เพื่อหารือเสนอชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าของนายทักษิณชินวัตร ข้อห้าครับ ทักษิณสั่งการให้พรรคเพื่อไทยมีมติขับพรรคพลังประชารัฐออกจากพรรคร่วมรัฐบาล และก็ข้อหกทักษิณสั่งการให้พรรคเพื่อไทยนำเอานโยบายของทักษิณเองที่ได้เคยแสดงวิสัยทัศน์เอาไว้เอาไปดำเนินการให้เป็นนโยบายของคณะรัฐมนตรีแล้วแถลงต่อรัฐสภา ทั้งหกข้อทั้งหกประเด็นเนี่ยนะครับ เมื่อวันซืนศาลได้พิจารณาแล้วมีคำสั่งอย่างนี้ครับ เพื่อประโยชน์แก่การพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ ว่าจะรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยหรือไม่ ในชั้นนี้ให้มีหนังสือแจ้งอัยการสูงสุดเพื่อขอทราบว่าได้ ดำเนินการตามคำร้องของนายธีรยุทธ์ไปแล้วอย่างไร รวบรวมพยานหลักฐานได้เพียงใด ให้จัดส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญภายในเวลาสิบห้าวันนับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือ นี่แหละครับ คุณเปรบอกว่าผมเนี่ยต้องยอมรับนะครับยอมรับเลยว่าศาลเนี่ยท่านรอบคอบทุกขั้นตอน ที่บอกว่ารอบคอบเนี่ยเพราะว่าก่อนที่นายธีรยุทธ์จะไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ธีรยุทธ์ไปยื่นต่ออัยการสูงสุดมาแล้วนะครับตามขั้นตอนรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า ไปทำมาแล้วเรียบร้อย แต่ในเมื่ออัยการสูงสุดไม่ดำเนินการภายในเวลา สิบห้า วันธีรยุทธ์จึงอาศัยช่องทางนี้แหละครับมายื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยตรง การที่ศาลถามอัยการสูงสุดและให้รวบรวมพยานหลักฐานจากที่ดำเนินการในเรื่องนี้หลังจากรับคำร้องนายธีรยุทธ์ไปเนี่ยนะครับ ต้องถือว่าเป็นระบบการตรวจสอบการควบคุมซึ่งกันและกันที่เขาเรียกกันว่า checks and balance ภายในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนคำตอบพร้อมพยานหลักฐานเท่าที่ฝ่ายอัยการสูงสุดได้ทำเอาไว้ หรือว่าอาจจะรับแล้วดองเอาไว้เฉยๆก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ จะต้องรวบรวมส่งถึงศาลรัฐธรรมนูญหมายความว่ายังไงหมายความว่าไม่เกินกลางเดือนพฤศจิกายนศาลน่าจะมีคำสั่งว่าจะรับเรื่องนี้เอาไว้พิจารณาหรือไม่ ดูตามทรงแล้วนะครับ ในทัศนะผมเนี่ย มากกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าน่าจะรับนะครับน่าจะรับ เพราะอย่างนี้เนี่ยถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นว่าเรื่องที่รัฐบาลเดินหน้าเต็มสูบในช่วงนี้ ไม่ใช่ร่างพรบประชามติ หรือว่าผลการศึกษาแนวทางการออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนะครับไม่ใช่ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารจานด่วนจานร้อนอย่างเช่นเรื่องใบอนุญาตคาสิโนอย่างนี้ เรื่องเอาที่ดินท่าเรือเป็นสถานที่ตั้งคาสิโนเอนเตอร์เทนเมนต์อย่างนี้ เรื่องซื้อคืนสัมปทานรถไฟฟ้าทั้งหมดอย่างนี้ เรื่องการแก้สัญญาสัมปทานรถไฟฟ้าเชื่อมสามสนามบินเข้าด้วยกันอย่างนี้เรื่องการเอาเกาะกูดของไทยไปเป็นพื้นที่ทับซ้อนกับเขมรเพื่อขุดก๊าซแล้วแบ่งผลประโยชน์กัน เรื่องถมทะเลในอ่าวไทยทำเกาะเรื่องขายแผ่นดินเก้าสิบเก้าปีอย่างนี้ดูเถอะครับแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยโอ้โหเดิมพันกันนับแสนแสนล้านถึงระดับล้านล้านบาททั้งนั้นเลยนะครับ สรุป ในคำถาม ที่ถามเอาไว้ตอนต้นว่ารัฐบาลนี้จะอยู่อีกนานไหมเนี่ย การเร่งรีบผ่านอาหารจานด่วนจานร้อนนี่แหละครับมันคืออาการที่เป็นคำตอบชัดในตัวเองไม่ใช่เหรอครับ ว่ารัฐบาลเนี่ยจะอยู่อีกนานไหมอะครับ